สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่สุขคนนะครับ ขอนำท่านเข้าสู่ช่องครัวคุณอ๋อยบันเทิงศิลป์นะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ป่นปลาด็อกเตอร์ครับผมหรือว่าปลาหมอครับผม หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นป่นปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งก็บ่ได้ไปหยังดอก ไปอันอันนี้มาครับผมไปซื้อมา อันนี้คือสภาพป่นนะครับป่นแล้วๆนะครับก็บ่เป็นตัวแล้วครับนะพี่มาก็คือสิอนุญาตอยู่ดอก นะแต่ เครื่องเคียงของเฮาก็มีครับ <coughs> อันนี้หน่อไม้ลวกครับผมหน่อไม้ลวกภูกระดึงครับผมต้มใส่ใบยะนางจากศรีสะเกษนะครับ นะครับ หลายจังหวัดเหลือเกินครับผม สั่งมานะ ผักแก้มก็สิมีผักชีครับผักหอมผักกาดหิน ผักหนอก ยอดผักกระถินครับผมผักถั่ว ผักไส้ครับผม ลูกมะระขี้นกนะครับ แล้วก็มะเขือนะครับมะพริกบ่กินครับมะแก้มแต่มาโซ่เสืออันนี้มะแตงน้อยครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ครับ ให้อะไรแล้วครับ ส้มผัก อันกะหล่ำครับกับใส่ผักหอมเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผมมา บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับพี่น้องมามื้อนี้ก็ ข้าวเหนียวก็บ่ได้มาครับซื้อมาจากตลาดครับพี่น้อง ใส่กล่องไว้มันสวยงามเสียครับพี่น้องมา บ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับมากินนำกันครับผมแซ่บๆนำกันนะครับพี่น้อง ขออนุญาตกินแบบแซ่บๆด้วยครับ เท็กเจอร์เนี่ยเข้าท่าแล้วครับ บ่ได้นั่น ตอนตำครับอ่ะ ตำไม่ตำเพราะเป๋ๆนะครับมันสิมุนโพด แซ่บๆนำกันพี่น้อง พอดีแล้วพี่น้อง กินผักหลายครับเพื่อสุขภาพ อื้อหือ เหนียว จับ ผมอำล้ำ แต่ว่าขันหน่วยแก่ น่าจะมองเหมือนพี่น้อง ในมันแข็ง หน่วยอ่อนมันครับ อื้อหือ อื้อหือ ครับครับพี่น้อง สุดยอด ครับครับ น้องใหม่ หวานหวานนะพี่น้องน้องใหม่ลวกพวกกระดึง น้ำยานางมันจะสีสะเก็ด ต้นหอมเนี่ย แก่แก่วัดนะพี่น้องนะแก่วัด อื้อหือ ผมเลยเป็นว่าลองกินเบิ่ง อื้อหือ อื้อหือมันป่าแตกพี่น้อง ใครที่ตันดังนะครับลองกินดูนะครับ เอาทีละต้นเหมือนเมื่อกี้ครับจุดระบัง หวัดนี่หายเลยพี่น้อง เกลือครับพี่น้อง มันเดี๋ยวไม่ได้ต้ม เขาทาปั่นเรือพี่น้องจ้ะ เมนูต่อมาครับผม กินหอดหอยนางรมเนี่ย เดี๋ยวมื้อรุ่นสิไปคั่วหอยนางรมพี่น้องไปคั่วอยู่เลาะๆเพชรบุรีบ่ หาคั่วหอยนางรมมาเนี่ย มาเพราะกระเทียมครับ หรือกระถินริมรั้วครับ ได้ครับ หิวน้ำมาครับพี่น้อง ไปหิวกับไป ชื่อปั๊มปนกี่อย่างมาพักแกหาตาม หัวตาม ตลาดก็ได้ แล้วลองผักกาดหินน้ำกัน เพื่อน บ้านบ้านอื่นเอิ้นหยังบ่รู้นะแต่ว่าก็เอิ้นผักกาดหินครับ คำเตือนนะครับ ระวังมันจะหินขึ้นตา ทางภาคเหนือเอิ้นผักกาดนกเขาจังนะ คุยข้ามใหญ่พี่น้อง ป่นหลายตัวมันเนาะ อื้อหือ อืม อื้อหือพี่น้อง คักก็ต้นหอมอีก โอ้ย สงสัยมันบ่ป้อน้ำ หินครับ เอาใหม่พูดกระดิ่งครับพี่น้อง ปลาเข็งกับเมืองนนท์เนี่ยแหละครับพี่น้อง แซ่บผู้ยัง ผักเครื่องนึง กับข้าวเครื่องนึงครับพี่น้อง อือหือ เอาหน่วยเขียวแล้วกันนะพี่น้อง หน่วยแดงบ่กล้าดอกเอามาช่วยว่าซิเด็ดครับ แต่เขียวเนี่ยก็พอแห้ง การกินที่ถูกวิธีนะครับต้องใส่ลูกเราเข้าไป แต่ว่าท่านสมดีไปไหนพี่น้อง กัน บ่แดดปานใด เป็นไงพี่น้องหิวน้ำไป มันก็มานะครับมีใจกันมา น้ำใหม่ครับมันสินอนใหญ่เติบอยู่เนี่ยต้องเขาจะพา อืม บ่เน้นข้าวครับเน้นผัก ก็มันมันแซ่บมันข่อยหิวเขาบ่จัก อื้อหือเดี๋ยวทำครับพี่น้องทำเยอะๆ